ยังอยู่ที่สนามค่ายศรีพัชรินทร์ครับ อยู่ในช่วงของการตัดหญ้า สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ มื้อเช้ากินน้ำแล้วบัดที่นี่เลี้ยงไอติมกินไอติมอีกครับผม แก้วเท่าไหร่ครับผม
ครับแก้วยี่สิบบาทครับ
แก้วยี่สิบบาทกันเป็นแก้วใหญ่เนาะยี่สิบบาท
ต้องครับ
แล้วแก้วเล็กของผมล่ะ
แก้วเล็กสิบบาทครับ
สิบบาทกำลังดำเนินการครับ
กำลังดำเนินการด้วยเลยครับ
เอาเอาแก้วใหญ่ไปเลยไหม
แก้วใหญ่เลยครับ
จัดไปเลยแก้วใหญ่ไปเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ไหนๆจะไหนๆแล้วครับผม
เดี๋ยวผมจัดแก้วใหญ่ให้ได้เลยครับ
ซื้อไปให้พี่สอนี่แหละตัดหญ้ากลางแดดอยู่นั่น
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะได้ออกโทรทัศน์แล้วครับ
โอ้นี่ของแซ่บนะพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
พูดเนี่ย ต้องใช้
จะได้ได้ล้านล้านวิวนะครับ
เอ
ครับ
อสุดยอดยี่หลีอ่ะ
กดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ ครับ เรียบเลยครับ
ไม่ โอ้เย็นดีครับ
ได้ถังลมด้วยครับ
เย็นบ่เย็นกับเบิ้งที่พัดลมนะครับเด้อ
นี่ครับ
พ่อค้าขายไปก็เย็นไปแล้วครับผม ยี่สิบบาทถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กสิบบาทมีหลายราคาครับสิบบาทสิบห้าบาทและยี่สิบบาท
ครับ ครับชุดจัมโบ้ก็มีครับชุดจัมโบ้ก็
จัมโบ้ก็ยังมีเลย
จัมโบ้ก็สามสิบบาทครับ
จัมโบ้สามสิบบาทว่างั้นนะครับ
ครับ ที่ยี่สิบก็ยังเยอะแล้วครับ
โอ้โห
จัมโบ้จะขนาดไหนครับคุณครับ
นี่ขนาดยี่สิบก็กินแทบจะสามซอยสองซอยแล้วครับ
ถูกต้องนะครับ ครับนะครับ
ครับ
นะครับ
ออปชั่นเสริมเพียบเลยครับ นี
ลอยแล้วครับ
่ นี่
จอดเลยคร
ครับผม
ับ สัน
นี่โอ้โหสีสันเนาะ
สีสัน สีสันสดใส
พ่อค้าบอกว่า
เห็นไหมครับสีสันสีสันสดใส
รสไอติม ของของเขาจะพิเศษกว่าเพื่อนครับมีพัดลมด้วย
เห็นไหมครับ นี่ฮะข้างหน้าก็มีครับ
อ่าพัดลมทั้งข้างหน้าข้างหลังครับนู่น
ครับมีล้อให้หมุนให้ให้เด็กน้อย
อยู่ที่ถังถังไอติมยังติดสีสันสวยงามเลยครับ
ข้างหน้าก็มีครับ
อ๋อเหรอครับ
ข้างหน้ามีล้อ มีล้อให้เด็กหมุนเล่นด้วยครับเห็นไหมครับ
โอ้
เห็นไหมล้อ มีล้อให้เด็กหมุนเล่นด้วยครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
นี่ครับ ความพิเศษครับข้างหน้าไว้เด็กมาซื้อไอติมแล้วก็หมุนเล่นด้วย
เห็นไหมครับ ใช่ครับเห็นไหมครับ
โอ้โหมี
อันนี้ก็ให้เด็กหมุนเล่นได้ครับเห็นครับนี
ไม่ธรร่มดา
ของเล่นครับของเล่น ส่วนใหญ่ก็อันนี้ก็ทิ้งแล้วอันนี้ก็ก็ทิ้งแล้ว
ของที่เขาทิ้งแล้วเนาะเอามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประยุกต์นี่แหละครับ
เอามา
เอโกไอติมมะพร้าวน้ำหอมครับนี่แก้วเล็กสิบบาท เนี่ยโคนสิบบาทขนมปังสิบห้าบาทแก้วใหญ่ยี่สิบและมีจัมโบ้ด้วยครับสามสิบบาทครับรับ รับส่งงานเลี้ยงและพิธีต่างๆราคากันเองครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์และ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สอง สอง ห้า เอโกไอติม